ไหนวันนี้แกมีเรื่องจะเมาไง แกจะเมาเรื่องอะไรวะ
ว่ามาว่ามา แก ฉันจะทำนมอ่ะ
ฮะ แกจะทำนม
เบาๆสิแก อายคนเขาอะ
แล้วคิดยังไงจะทำนม ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว
อืม หืมฉันไปดูหมอมา เขาบอกว่าให้ฉัน up size และฉันจะโชคดีมีผัว
แกนี่มันงมงายจริงๆเลยว่ะ
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคนจะมีผัวต้องอัพไซส์นม
เอานะอย่าเพิ่งขัดกันสิ เพื่อนกำลังจะรุ่ง เธอสองคนน่ะ เตรียมตัวเป็นเพื่อนเจ้าสาวได้เลย
จ้า
จ้า
วันนี้ฉันก็เลยจะมากินของอร่อยๆให้หายอยากซะหน่อย เพราะต่อไปนะ คงต้องงดของแสลงอีกนาน
งั้นรออะไรล่ะก็สั่งเลย ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไปสั่ง
น้องคะ น้องคะ
ไงไม่ได้เจอกันมาตั้งนานวันเนี้ยชวนพวกฉันมาบ้านเนี่ยจะมาอวดนมใหม่เหรอ
จะบ้าเหรอแก ฉันจะมาแนะนำผู้ชายให้รู้จักน่ะ
อย่าบอกนะว่าแกมีแฟนแล้ว
อืม
อุ้ย
หนุย
อย่างนี้เนี่ยหมอดูคนนั้นน่ะก็แม่นมากๆเลยนะ ไว้วันหลังอ่ะแกชวนฉันไปดูบ้างดิ
ได้เลย
นั่นเหรอแก
ลิศคะ
ไม่อะ
ว่าไงครับ
ลิศคะ นี่เพื่อนสนิทนุ่นเองค่ะ ใหม่กับออย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสามคนเป็นเพื่อนสนิทกันมานานแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้ลิศรู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีค่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรของลิศอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ ลิศเป็นอะไร
นม
นมอะไร ฮะ ลิศ
ไปแล้วเว้ย
ลิศ ลิศอย่าเพิ่งไป ลิศ ลิศลิศอย่าเพิ่งไปสิลิศ โอ๊ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ลิศลิศอย่าทิ้งไปสิ ลิศอย่าทิ้งนุ่นไป โอ๊ย โอ๊ยเจ็บโอ๊ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย
เอ้า นั่นมันลินนี่นา
อ้ายตายแล้ว
เอ้า ไอ้นุ่น
อีนุ่น
โอ๊ยอุ้ย
ตายแล้วอีนุ่น
เอ้า โอ๊ย เฮ้ยไอ้นุ่นอุ้ย อุ้ย
แกดู
เฮ้ยแก
แกดูออกมันด
เฮ้ยิเลือดแก โอ้ยทำไงเนี่ย
ตายแล้ว พามันกลับบ้านก่อนเร็วแกไปเร็ว
โอ้ย เฮ้ย โอเค
อุ้ยตายแล้วลุกลุกนุ่น
อุ้ย มันลุกไหวไหมเนี่ย
นุ่น โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอเค
โอ้ยตายแล้วอีบ้า
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยตาย
โอ้ย
ไปลุก
โอ้ยโอ้ยแกไหวเนาะ ค่อยๆค่อยๆ
แกแก แกแกพยุงอีกฝั่งนึงดิ
โอเคโอเค
โอ้โหตัวก็หนักอีนุ่น
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นุ่นนุ่น
ไม่ โอ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแกเป็นอย่างนี้
แล้วทำไมหน้าอกแกอะถึงมีเลือดออกมากขนาดนี้อะนุ่น แล้วกลิ่นมันก็ มีกลิ่นแบบนั้นด้วยอะ
แก ฉันหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว
ทำไม
แล้วตอนนี้ลิศก็หนีฉันไปแล้ว
หมายความว่ายังไงวะแก นี่มันทำร้ายแกใช่ไหมมันเอามีดแทงแกใช่ไหม
ฉันไม่ได้โดนแทง แต่ นมของฉันมัน นมของฉันมันเน่าอะ
นมเน่าแกหมายความว่าไงวะ
แกก็ดูเองสิ
น่ากลัว
ปิดปิดไปเลยแกอุ้ยกลิ่นเหม็นมาก
โอ๊ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
คงเป็นเพราะว่าฉันไปทำนมกับหมอกระเป๋า นมฉันเลยเน่า
โถไอ้นุ่น หมอกระเป๋ามันเชื่อได้ที่ไหนวะข่าวก็มีออกจะบ่อยแกก็ยังกล้าไปทำอีกเนาะ
แกนี่มันซวยจริงๆเลย
ฉันไม่น่าเชื่อไอ้หมอดูนั่นเลย เสียทั้งเงิน เสียทั้งนม และที่สำคัญนะแก ฉันเสียผัวด้วยสิ
โอ้ยอีนุ่นแกใจเย็นๆก่อน ผู้ชายบนโลกเนี้ยมีเป็นล้านให้แกเลือก เดี๋ยวแกก็หาผัวใหม่ได้เชื่อฉันสิ
ผู้ชายที่ไหนจะมาสนใจผู้หญิงนมเน่าอย่างฉัน ถึงหมอรักษาได้นะ ก็ไม่มีนมอยู่ดี
ไม่เป็นไร ค่อยๆแก้ปัญหากันไป
คอยดูนะ ฉันจะเอาเรื่องไอ้หมอดูนั่นให้ถึงที่สุดเลย
โอ้ยแกจะไปเสียเวลาหาเรื่องมันทำไม เสียเปล่า จริงๆ แกไปหาหมอเนี่ย ให้มารักษานมแกให้กลับมาเหมือนเดิมดีกว่าไหม
หมดกันชีวิตฉัน หมดสิ้นทุกอย่างแล้ว ฉันอยากตาย
ใจเย็น
ไม่เป็นไร แกยังมีเพื่อนรักอย่างเราทั้งสองคน อย่างออยกับฉันไง
ๆนั่นสิแก
ขอบใจนะแก ขอบใจพวกแกมากนะ
ไม่เป็นไรเว้ยแก เดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกติ
ไม่เป็นไรนะ ฉันยังอยู่ข้างๆแก